สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถเหล็ก Majorette รถที่ผมได้นำมารีวิวในวันนี้ก็คือ Mercedes benz G500 คันสีฟ้าสวยงามมากเลยนะครับ ได้มาราคาประมาณ 129 บาท อยู่ในซีรีส์ของ Metallic Series ที่เป็นรถ GTR ที่ผมได้รีวิวไปก็จะอยู่ในซีรีส์เดียวกันนะ GTR ตัวสีแดงตัว Nismo GT3 นะครับ ก็เดี๋ยวเราให้ดูรายละเอียดภายนอกกันก่อนเลย
Okay.
คันนี้เป็นสายลุยออฟโรดนะครับ จากที่เห็นปกคลิปโคตรเท่เลย ก็ได้หยิบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สวยดีครับคันนี้ โอเค มาดูกันที่ด้านหน้านะครับ สิ่งที่เห็นอย่างแรกเลย ไม่โฟกัสอีกแล้ว สิ่งที่เห็นอย่างแรกก็คือโลโก้นะครับ จะเป็นโลโก้ของเบนซ์นะ จะเป็นโลโก้ของทางเบนซ์เขาเป็นแบบ3วงกลมแล้วก็แบ่งเป็น3 3 3แฉกอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถัดออกมาจะเป็นไฟพลาสติก เป็นดวงกลมๆอยู่2ฝั่งนะครับ แล้วก็เป็นรูระบายอากาศอะไรต่างๆ จะเป็นสกรีนติดมานะ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยรายละเอียดมันจะเป็นคล้ายๆรังผึ้ง เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูนะครับ มันจะเป็น รูๆครับ แต่เป็นสกรีนนะ ไม่ได้เป็นรูจริงๆ มันจะเป็นสกรีนเอาไว้เฉยๆ สวยมากๆเลย ทำรายละเอียดดีครับ มาดูกันที่ด้านบนฝากระโปรงนะครับ ไม่ใช่ด้านบนตรงนี้ ด้านบน ก็ฝากระโปรงเปิดได้ด้วยนะครับ คันนี้เปิดได้ก็ไม่มากครับ เปิดได้นิดนึง แต่พอเห็นรายละเอียดได้อยู่ อาจจะเป็น ถ้าเปิดออกมาเนี่ย ก็จะเป็นรายละเอียดของฝากระโปรง เอ้ย ไม่ใช่ฝากระโปรง ห้องเครื่องนะครับ จะเป็นพลาสติก นี่ เห็นไหมครับ มันจะเป็นนูนๆนะ เดี๋ยวลองจะเห็นยังไงดีครับ เนี่ย มันจะเป็นรายละเอียดของห้องเครื่อง มันเปิดสุดได้แค่นี้ครับ ถ้าปิดก็สนิทไปเลย มันเปิดได้แค่นี้ ก็ ขออภัยด้วยนะครับที่มันเปิดได้แค่นี้ อาจจะเห็นได้ไม่หมด โอเค มาดูกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีกระจกที่ใหญ่มากๆเลย มีด้วยกันทั้งหมด3บาน 1 2 3 ประตูมี2 เอ้ย มี2ประตู ถูกแล้วไม่ต้องเอ้ยหรอก นี่มีประตู2ประตูนะ ตรงนี้ 1 2 แล้วก็จะเป็นเส้นตัดออกมาจะเป็นแต้มสีเนาะ เป็นเส้นตัดออกมาชึบชึบชึบที่เป็นเส้นสีดำๆตรงนี้นะครับ
Okay.
สวยดีครับคันนี้ ล้อนี่ก็จะเป็นลายล้อของล้อออฟโรดนะ สวยดี จะเป็นคล้ายๆล้อลุยๆหน่อย ไม่ใช่ล้อธรรมดาเนาะ เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สองข้างดิ สองคู่ สองคู่ ด้านข้างสองข้างก็เหมือนกันครับ จะไม่รีวิวอะไรมาก
Okay.
ประตูเปิดไม่ได้นะครับ
Nope.
จะมีรายละเอียดแค่เปิดฝากระโปรงได้อย่างเดียว โอ้ยเนี่ย เปิดยาก จะเปิดฝากระโปรงได้อย่างเดียว โอเค ดูตรงไหนต่อดี ดูด้านบน ด้านบนนี้ไม่มีลวดลายอะไรเลยนะครับ จะเป็นเรียบๆ แล้วก็เป็นเส้นแบบให้ดูสมจริงนิดนึงนะครับ จะเป็นเส้นขีดออกไป ขีดออกไปให้เหมือนลายรถอะไรประมาณนี้เนาะ คันนี้ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับ จะเป็นสีเรียบๆเลย สีฟ้าด้าน สวยงามมาก นี่มันจะด้านๆนะครับ ซีรีส์นี้น่าจะด้านทุกคันเลยสีด้าน เจ้าตัว GTR คันนั้นก็สีด้านนะครับ มาดูกันที่ด้านหลังเนาะ ด้านหลังนี่มีล้ออะไหล่ด้วยนะครับ จะเป็น หุ้มเป็นเขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจแต่ข้างในมันคือล้ออะไหล่ เป็นกล่องใส่ล้ออะไหล่ แล้วตรงกล่องเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของเบนซ์เหมือนทางด้านหน้าเลยนี่ เป็นโลโก้ของเบนซ์กล่องตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นไฟวาดตรงนี้ 1 2 แล้วก็เป็นสกรีนคำว่า G500 จะเป็นบอกชื่อรุ่นรถนะครับ อยู่ฝั่งซ้าย ด้านฝั่งซ้ายของด้านหลัง โฟกัสนิดนึง มาดูกันที่ อ๋อ ลืม มันจะมีตรง อันนี้อีกนะครับ เห็นไหม อันนี้จะ อันนี้นะครับ ไอ้สีดำๆตรงนี้ เดี๋ยวเอาคัตเตอร์มาชี้ให้ดู โฟกัส โฟกัส ไม่โฟกัสเลย ต้องกดอีกแล้ว นี่จะเป็นสีดำๆตรงนี้นะครับ ที่สามารถใส่พ็อปเป็นเจ็ตสกี หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ใช่ครับผม มันพวกรถออฟโรดกระบะอะไรแบบเนี้ยมันจะมีเยอะนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นสายนี้เนาะ รายละเอียดรถหมดไปนะครับ ทั้งรอบคันเลย มาดูกันที่ใต้ท้อง ใต้ท้องนะครับ เดี๋ยวนะ ผิดด้าน ผิดด้าน ปั๊ม Majorette สเกล 1:61 นะครับ ตรงนี้ก็เขียนอะไรเนี่ย Dicky Spelling อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ผมเจอหลายคันแล้ว แต่ว่าอ่านยากจริง ก็เลยไม่จะอ่านเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครอ่านออกก็สามารถกดพอสแล้วก็อ่านเอาได้เลย เดี๋ยวผมหาแสงให้นะครับ 1 2 3 โอเค กดพอสแล้วก็อ่านกันแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อ ตรงนี้ก็จะปั๊มเป็น Made in Thailand แล้วก็รหัส BK ก็คือ BK 210920 รถปี 2020 นะครับ ตรงนี้มีเป็นบอกชื่อรุ่นรถอีกทีนึงนะ เป็น Mercedes-Benz G500 รหัส Reference คันนี้ก็คือ ตัวเล็กมาก แป๊บนึงนะครับ 250D นะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ รหัส Reference หมดไปสำหรับเจ้ารถคันนี้ ถือว่ารายละเอียดดีเลยครับ ราคาไม่แพง คุ้มค่ากับ ที่ได้มานะ ก็วัสดุเนี่ยจะเป็นเหล็ก แล้วก็ส่วนของล้อกับตัวรถที่เป็นบอกรายละเอียดของรถเนี่ยจะเป็นพลาสติก กระจกใสๆเป็นพลาสติก ตรงนี้ก็พลาสติก พลาสติก เป็นเหล็กเฉพาะส่วนที่เป็นสีฟ้าเนาะ ก็หมดกันไปลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้ไม่นะอย่าเพิ่งลากันไปก่อนนะครับผมลืมอีกแล้วเหมือนคลิปรีวิวจากัวเลยผมลืมอีกแล้วลืมบอกความกว้างความยาวความสูง โอ้โหเอาไม้บรรทัดมาวางซะขนาดนี้ลืมได้ยังไงมาดูกันความยาวจะอยู่ที่ แป๊บนึงนะครับมันรวมล้อก็ประมาณเกือบเกือบ 7.5 เซนเลย ความกว้างรวมหัวกระจกก็จะอยู่ที่ 3.4 เซน ความสูงรวมล้อคันนี้ก็จะสูงนิดนึงนะครับ สูงอยู่ที่ 3 เซนประมาณ 3 เซนเกือบ 1 มิลเนาะ หมดกันไปจริงๆแล้วโอ้โห ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ